สลับไปดูที่สระบุรีบ้างนะครับ เพราะว่ามีชาวบ้านที่เขาอยู่ในสหกรณ์นมเนี่ยเขาก็มารวมตัวกันนับพันคนนะ
อืม
เรียกร้องไปยังองค์การส่งเสริมโคนมแห่งประเทศไทยนะครับ ที่ตอนแรกรับปากกับพี่น้องประชาชนว่าจะจ่ายเงินค่าน้ำนมดิบที่ค้างอยู่กว่า สามร้อย ล้านบาทเนี่ยครับวันนี้ก็เลยต้องมารวมตัวกันแบบนี้เอาไปดูบางช่วงบางตอนนะครับ
โอเคเป็นของสัญลักษณ์นะครับอันนี้ยอมแพ้นะครับสื่อมวลชนถึงจุฬาเดี๋ยวเราจะกินโจ วันนี้นะครับ เป็นนักอ่า ที่ที่พ่อสร้างมา
พอเพียงท่านจะปิดก็ปิดได้นี่เป็นสัญลักษณ์
โอเคเป็นของสัญลักษณ์นะครับอันนี้ยอมแพ้นะครับสื่อมวลชนถึงจุฬาเดี๋ยวเราจะกินโจ
นี่ที่เห็นนี่คือน้ำนมนะคุณน้องท่านผู้ชมนี่มาเททิ้งแสดงออกเชิงสัญลักษณ์กันแบบนี้นะครับมาประท้วงเรื่องของค่าน้ำนมดิบที่ค้างจ่ายกว่า
ค่ะ
สามร้อย ล้านบาทนะครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ทางด้านขององค์การส่งเสริมโคนมแห่งประเทศไทยนะครับที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีกลุ่มชมรมสหกรณ์นำโดยคุณสำรายนินกิ่งนะครับประธานชุมชน สหกรณ์โคนมไทยเดนมาร์กนะครับพร้อมด้วยสมาชิกสหกรณ์กว่า หนึ่งพัน คน ก็ร่วมกันชุมนุมเพื่อเรียกร้องค่าน้ำนมดิบกว่า สามร้อย ล้านบาทซึ่งรัฐบาลเนี่ยค้างจ่ายอยู่ ทางด้านของคุณสำรายเนี่ยนะครับประธานกรรมการชุมนุมสหกรณ์นมไทยเดนมาร์กก็จะบอกนะครับว่าอยากจะให้ทางอสคเนี่ยชำระค่าน้ำนมดิบที่ค้างจ่ายแล้วก็ดอกเบี้ยเงินกู้ตามที่สหกรณ์สมาชิกได้ตกลงทำ เอ็ม โอ ยู ซื้อขายน้ำนมดิบกับองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยหรืออสคแล้วก็ตามสัญญาคืออสคเนี่ยจะต้องจ่ายเงินค่าน้ำนมดิบให้สหกรณ์ภายใน สี่สิบห้า วันแต่จนถึงปัจจุบันนี้ทางอสคยังไม่จ่ายค่าน้ำนมดิบให้สหกรณ์เป็นเวลา สาม เดือนเข้าไปแล้วนะครับทำให้ณตอนนี้สหกรณ์ไม่มีเงินทุนหมุนเวียนเพื่อมาจ่ายค่าน้ำนมดิบให้กับเกษตรกรสมาชิกจึงต้องไปกู้เงินมาเพื่อจ่ายค่าน้ำนมทำให้มีภาระค่าดอกเบี้ยเพิ่มมากขึ้นสหกรณ์ก็ประสบปัญหาเดือดร้อนขาดสภาพคล่องทางการเงินเป็นจำนวนมากนะครับจึงได้รวมตัวกันมาชุมนุมแล้วก็เรียกร้องแบบนี้ ส่วนทางด้านของคุณสมพรศรีเมืองนะครับผู้อำนวยการองค์การส่งเสริมโคนมแห่งประเทศไทยหรืออสคเนี่ยก็รับปากพี่น้องชาวสหกรณ์นะครับว่าเดี๋ยวจะเร่งชำระเงินให้ภายในวันที่ สิบ มิถุนายนนี้และจะมีการประชุมทำข้อบันทึกตกลงกับตัวแทนประธานชมรมโดยสรุปนะครับตามข้อตกลงใน เอ็ม โอ ยู คุยกันว่าจะมีการจ่ายเป็นสองงวดก็คือจะแบ่งเป็น สิบ พฤษภาคม หนึ่งงวดกับ สิบ มิถุนายนอีกหนึ่งงวดรวมแล้วนะครับเป็นยอดทั้งหมด สามร้อย กว่าล้านบาทเนี่ยรับปากกันแบบนี้แล้วเดี๋ยวรอดูนะว่าถึงเวลานัดหมายแล้วจะมีการจ่ายเงินกันหรือไม่นะครับ